ข้อปีกไก่ นิวออร์ลีนทำไม่ยากเลยนะคะ แค่มีผง หมักไก่ตัวนี้นะคะ ก็ ใช้ได้เลย เพื่อนๆไปลองทำทาน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ข้อปีกไก่ นิวออร์ลีนกันค่ะ วัตถุดิบก็มีแค่สองอย่างเองก็คือ ผงหมักไก่ Spicy Big Wing ของโลโบนะคะ แล้วก็มีข้อปีกไก่ ประมาณสัก ครึ่งกิโล โอเคเรามาเริ่ม หมักตัวเครื่องไว้นะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ในตัวกระมังนะ ก็ล้างให้สะอาดนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ ตัก ผงหมักไก่ ใส่ลงไปเลยหนึ่งซองค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสม ให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะ หมักจน เข้าเนื้อได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักสองชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราจะมาอบด้วยเตาอบ ก็ออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ ใส่ไปที่ จะย่างด้วยเตาอบลมร้อนนะคะ แล้วเราก็ วางเรียง จากนั้นก็ปิดฝานะคะ ตั้งไว้ที่สัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ประมาณสัก สิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะ กลับ ด้านนะ ก็ไล่กลับด้านแล้วก็อบ ตามเวลาเท่าเดิมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดดูกันเลยนะ ก็จะสุก เหลืองๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู ข้าวปีกไก่ นิวออร์ลีนทำไม่ยากเลยนะคะ